สวัสดีค่ะ วันนี้เรามี Blueberry Tea Cake มาแบ่งปันกันค่ะ วอร์มเตาอบที่ 180 องศาไว้ก่อนเลยนะคะ เริ่มจากนำไข่ไก่อุณหภูมิห้อง 3 ฟอง น้ำตาลอิริทริทอล 90 กรัม เนยละลาย 80 กรัม กลิ่นวานิลา 1 ช้อนชา กรีกโยเกิร์ต 125 กรัม ผสมให้เข้ากันจนเป็นเนื้อเนียนเลยนะคะ จากนั้นเติมแป้งอัลมอนด์ 200 กรัม ผงฟู 2 ช้อนชา และเกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ ผสมทุกอย่างให้เข้ากันดีนะคะ ตามด้วยบลูเบอร์รี่ครึ่งถ้วยตวง คนผสมให้พอเข้ากันค่ะ จากนั้นตักใส่พิมพ์ ดาวใช้พิมพ์โหลฟขนาด 22 คูณ 11 เซนติเมตรค่ะ เกลี่ยให้หน้าเขาเรียบเนียนเสมอกันนะ แล้วท็อปด้วยบลูเบอร์รี่อีกครั้งในปริมาณที่เพื่อนๆชอบเลยค่ะ อบที่ไฟ 180 องศาประมาณ 45 นาที แล้วแต่เตาอบของเพื่อนๆเลยนะคะ พักให้เขาเย็นตัวสักครู่ค่ะ Blueberry Tea Cake ที่ได้นี้นะคะ ทานคู่กับน้ำชาอร่อยและเข้ากันได้ดีมากเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณมากๆ สวัสดีค่ะ